สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะป้าอรได้มาสำรวจดูที่นาแล้วนะคะ น้ำเยอะนะคะ พร้อมที่จะดำแล้วนะคะ นี่นะคะ เยอะมากค่ะ อยู่ข้างล่างก็เยอะนะคะ เยอะป้าอรได้มาสำรวจดูที่นาแล้วนะคะ นี่นะคะ น้ำเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าป้าก้าป้าออนก็ยังไม่ได้ที่นะคะ
ยังอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้
เดี๋ยววันนี้ป้าออนก็จะ ซื้อปุ๋ยนะคะ มาใส่ต้นกล้า ก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะดำได้นะคะ แต่แต่ป้าออนก่อนที่ป้าออนจะดำก็ป้าออนจะจะกลับไปที่กกอกก่อนนะคะ เพราะว่าป้าออนก็ลืมของที่สำคัญนะคะ ของที่สำคัญนะคะ ของป้าออนอยู่ที่บ้านลุงพลนะคะ ป้าออนป้าออนถึงต้องกลับกลับกกอกด่วนนะคะ เพราะว่าลืมของที่สำคัญนะคะ เมื่อเช้าป้าออนก็โทรหาลุงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาสำรวจดู
เดี๋ยวจะเป็น
นานะคะ เขาก็ไถให้เรียบร้อยนะคะ
ดูเพื่อนดำนาเลยนะพี่น้อง ดูเพื่อนดำโอ้เพื่อน ดำผู้เดียว โอ้ยมีผู้เดียวเลย ใน ครึ่งนึง อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะ
ป่ะ ป่ะ เดินขึ้นไปข้างบนป่ะ
ไป
ไปดูก้าแล้วก็จะเลยไปบ้าน จะเลยไปหาลุงเสือภาษาอยู่ที่นา ไปช่วยลุงเสือภาษาดำนา สักสองสามชั่วโมง
โอ้ยบ่ายสองครึ่งนี่ก็กลับแล้ว
นี่นะคะ ไปมาสำรวจดูแล้ว นาพร้อมที่จะดำแล้ว เพราะว่า ขาดอยู่ที่ว่าต้นกล้ายังไม่ได้ที่ แต่ป้าออนก็จะรีบกลับไปกกอกก่อน แล้วก็จะมาหากล้านะคะ เพราะว่ามีญาติพี่น้องมีต้นกล้าที่พร้อมที่จะดำแล้วนะคะ ให้ป้าออนอยู่นะคะ
แม่
ป้าออนจึงรีบกลับด่วนค่ะ
ต้นกล้านี่ ที่เพื่อนหายนี่คือเพื่อนไม่เอาแล้ว
ใช่เขาไม่เอาแล้ว อืม เราก็ไม่ได้ถามขอกับเขา เขาก็จะดำอยู่แล้ว
อืม
เออ ไม่เป็นไร มีกล้าเยอะอยู่ คนเขาก็อยากให้ป้าออนไปเอาอยู่นะคะ นี่นะคะ กล้าป้าออน
โอ้แม่
ก็งามอยู่ค่ะ
เขียวเลยมันออกเหลือง
งามอยู่
มันน่าจะประมาณสองอาทิตย์น่าจะพอตัว
ออกจากเหลืองเหลืองนะคะ ออกจากเหลืองเหลือง แต่ป้าออนจะ
เนี่ยมันยังไม่ใหญ่ฝั่งนั้นยิ่งยังไม่ใหญ่เลยฝั่งนั้น
ป้าออนจะไปเอาปุ๋ยลงมาหว่านใส่นะคะนี่นะคะ
ประมาณสักสองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์ก็คงพอดำนะคะ นี่นะคะ
กว่า
เดี๋ยวป้าออนต้องรีบกลับไปกกอกค่ะ เพราะว่าลืมสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นาก็พร้อมพร้อมแล้วนะคะน้ำมีนาน้ำน้ำอยู่ในนามี มีพร้อมที่จะดำแล้วขาดแต่ที่ว่า กล้าเราจะมีดำไหมนะคะ เดี๋ยวตามป้าออนมาเลยนะคะจะไปนาของ ลุงเสือป้าสานะคะ นี่ก็ ให้ดูค่ะให้ดู นี่ก็ยังเป็นป่าอยู่ ก็บอกให้เขามาไถให้แล้วนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าป้าออนจะเอา ต้นไม้มาปลูกอยู่นะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรมามาปลูกนะคะ ก็บอกให้เขามาไถให้แล้ว แต่ตอนนี้ป้าออนได้ไปสำรวจดูเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำน้ำในนาป้าออน มีเพียบเลยนะคะมีเพียบเลย เดี๋ยวป้าออนจะไปถาม ไปคุยกับป้าใหญ่นะคะให้ป้าใหญ่เขา หาก้าให้ป้าออนนะคะเพราะว่ามีมีมีนาอยู่นะคะ นาฝั่งตรงข้ามนะคะเขาให้ เขาให้คนไปถอนอยู่นะคะก้าต้องหาคนไปถอน นะคะ ป้าออนก็คงจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาทำนะคะ แต่ก่อนที่ป้าออนจะมาดำนาป้าออนก็ต้องกลับไปที่กกอกก่อน ไปคุยกับลุงพลป้าแตนก่อนนะคะ ลุงพลป้าแตนจะว่ายังไงนะคะ นะคะ เนี่ยป้าออนกำลังเดินออกมา เดินออกมาแล้ว จะไปนาลุงเสือป้าสาก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็มีวัวนะคะมีวัว วัวนี่ก็ ป้าออนก็ไม่ได้ห่วงนะคะไม่ได้ห่วง หญ้าอยู่ในที่ของป้าออนป้าออนก็ให้เขาเอามานะคะเอามา ให้วัวได้กินได้เลยนะคะป้าออนอนุญาตเขาแล้วนะคะ เขาก็เอาเข้ามาเข้ามากินหญ้าอยู่ที่ที่ของป้าออนนะคะ ป้าออนอนุญาตแล้วนะคะนี่นะคะ เป็นวัวของ ของ คนในหมู่บ้านนี้นะคะเราก็อย่างนี้แหละค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะนี่นะคะ ป้าออนก็อนุญาตแต่ไหนแต่ไรแล้วให้เขาเอามา มาเลี้ยงนะคะวัวนะคะนี่นะคะ เป็นที่ของป้าออนนี่นะคะ น้องวัว น้องวัว ก็มีหลายตัวอยู่เห็นข้างล่างอยู่ก็เห็นมีอยู่ เพราะว่าเขาก็ขออนุญาตจากป้าออนแล้วป้าออนไม่ไม่ห่วงนะคะไม่ห่วง ให้เขาเอาเข้ามากินได้เลยนะคะ
ไปค่ะ
เพราะว่าหญ้าเยอะนะคะหญ้าเยอะ
เดินกลับนะคะ
ที่ของป้าออนนี่หญ้าเยอะค่ะ
เดินมาเดินมาเดินกลับ
เยอะมากๆค่ะป้าออนอยากให้เขามาทำให้เป็นแปลนนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ กำลังเดินตามหลังน้องนกยุงนะคะ ยังไม่หมดละน้ำอ่ะนกยุง เฮ้อ โอ้ยังว่ะ นี่นะคะน้องนกยุง
อันนี้น้ำคง
เดินกลางร่มนะคะ
น้ำคงจะล้นแล้วนี่
นี่ก็เป็นที่นาของลุงนะคะของลุงกับป้าที่ป้าออนเข้าไปทักเขาในไลฟ์สดนะคะ เขาก็ดำกันหมดแล้วนะคะดำกันหมดแล้ว เขายังบ่นคิดถึงป้าออนอยู่นะคะ ป้าใหญ่นะคะที่ป้าออนไปแวะคุยกับ กับท่านนะคะ นี่นะคะ หนูเดินไปทางโน้นนะแม่เลาะไปทางนี้นะ เพราะว่าแม่แม่มีบูท น้องนกยุงไม่ได้ใส่บูทมาเดี๋ยวป้าออนก็จะ หาบูทให้น้องเขา เวลามาไล่มานาก็จะได้ใส่บูทนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นที่ของป้านะคะป้าใหญ่นะคะ ที่ป้าออนขึ้นไลฟ์สดคุยกับท่านเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาดูช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะนี่นะคะ เป็นที่ของป้า ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ